เป็นไงอร่อยไหม ข้าวเหนียวไก่ย่าง ตอบดิอร่อยไหมอร่อย
อร่อย
อร่อยครับ อร่อยครับใช่ไหม
อืม
อืมไม่ได้อ่ะ
อืม
อืม
ยำ
แกะเป็นไหม ดึงเลยลูก ดึงเลย แกะไม่เป็นอีกเอากินข้าวเหนียวไม่กินไก่ไม่เป็นเนี่ยดึงออกมา แล้วข้าวเหนียวใส่ปากไป ไม่เห็นหน้าคนหล่อเลยเนี่ยคนหล่อเลยดิยิ้มติ้งหน่อยดิ เสื้อก็ไม่เปลี่ยน ยังบอกเปลี่ยนเสื้อลูก หาไม่เจอเหรอเสื้อนั้น
ไม่
ก็อยู่ในกระเป๋า
ในกระเป๋าตกเลย
ไม่เปิดดู เปิดดูดิ
หมดแล้ว
ร้อนว่าไก่อ่ะ
ร้อน
กินอย่างอร่อยเลย กินมั่งดิ ขอกินมั่ง
อืม
ไม่ แล้วที่โรงเรียนไม่มีข้าวให้กินหรือไง
กิน
กินละ กินกับอะไร วันนี้กินกับอะไร
อืม Nasi goreng.
ที่ตัว